เอ้ย โอ้โห สวยจัง ผู้หญิงคนนี้เป็นใครกันนะ เขาสวยจังดูสิ รูปร่างก็ดีหน้าตาก็ดีผิวพรรณก็สวย ถ้าฉันได้ถ่ายแบบฉันจะสวยแบบเขาไหมหนา จริงๆเราก็ยอมรับนะ ว่าเราอ่ะเป็นคนสวย ไม่ใช่สวยธรรมดาด้วยสวยมาก มากที่สุด แต่ยังไงเนี่ย คือเราเราเราเห็นคนนี้แล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ยเรายังสวยได้อีกไง มันมันมันไม่ใช่แล้วไง เดี๋ยวเราจะต้องหาวิธี ที่จะทำยังไงก็ได้ให้เราสวยขึ้นมาอีก เราเราคิดแล้ว ว่าเราจะต้อง ทำให้ได้ นี่นี่ถ้ามั่นใจเนี่ยบอกเลยว่าเรามั่นใจมากแต่ตอนนี้ยังไม่รู้วิธีเลย <laughs> ถามจริงทำไงเหรอจะให้สวยขึ้นนี่เรามีผู้เชี่ยวชาญอยู่กับตัวเรานี่ไงเฮ้ย เอ้ยเดี๋ยว ไอ้ใหญ่อันนี้ ไอ้นี่ตายแล้วเหรอ <laughs> มีคนตายอยู่ในบ้านเหรอนี่ ในบ้าน เราเราอยากรู้ว่าถ้า เราอยากสวยขึ้นเราจะต้องทำยังไง <laughs> เอาจริงๆนะเขาเขาไม่ใช่ว่าเขาเขาพูดไม่ได้หรอก เขาเขาไม่ใช่ว่าเขาเขาไม่ไม่ได้พูดไม่ได้นะแต่เขาไม่พูดนี่มันตรงนี้ไง แต่ว่าไม่ใช่ว่าอะไร เรารู้เรื่องนะเอ๊ะ สิ่งที่เขาจะบอกก็คือ การที่ทำให้เราสวยขึ้นก็คือต้องไปอบซาวน่า ทุกวันนี้คือของเสียเต็มทั้งร่างกายเลยอะ <laughs> คือว่าไงไปขับของเสียไง เขาของเสียเต็มร่างกายเลยเนี่ยเออ ไหนล่ะ ไหนล่ะ จะไม่น่าน้อยใจ <laughs> นี่ฉันจะมาซาวน่า แล้วที่ซาวน่าของฉันอยู่ที่ไหน เฮ้ยนี่นะหรือคือที่ซาวน่าของดิฉัน ฉันจะมาซาวน่า อุ้ย หยิบไอ้นี่ถ่านนะเนี่ย เนี่ยถ่านร้อนๆหยิบผิดไงเมื่อกี้ ร้อนเลย ถ้าเราจะดูแลตัวเองเราต้องใช้ว่านโบราณ นี่คือ รักราคะ เออ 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 ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า ถามจริงนะ อันนี้นี่คือซาวน่าที่ไหน ทำไมซาวน่าเป็นแบบนี้ นี่ซาวน่าเนี่ย เราจะซาวน่า ผิวเราต้องสวยมากเราจะไปใกล้ๆ เราต้องเอาหน้าไปอัง เขาบอกเลยว่าอังอังอังนี่โอ้ยอย่างนี้ อังอังอัง อังอังอัง เดี๋ยวก่อนนี้เดี๋ยว เดี๋ยวเดินไม่ไหวแล้วเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอขอไปลมแป๊บนึง เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนมันมันไม่ใช่แล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเลิกไปลมแป๊บนึงก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพราะว่าเขามันทุลักทุเลไงไม่รู้เดี๋ยวขอไปเป็นลมต่อบนนี้นะแล้วค่อยว่ากันเออ อันนี้ไอ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่ไม่ค่อยดีแล้วเมื่อกี้คือคือไปซาวน่ามาเหรอ มันมันไม่ใช่แล้วไอ้ที่บอกว่าเอ๊ะจะเอาของเสียเอาจากร่างกายนี่ยังไงโอ้โหเสียหนักกว่าเดิมไหม ไม่ใช่ซาวน่าแล้วล่ะ กลิ่นไม่ค่อยดีแล้วตอนนี้เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราต้องหาวิธีของเราเอง เราจะต้องสวยให้ได้ด้วยวิธีของเราเอง แม่บ้าน ไปหยิบผลิตภัณฑ์บำรุงบำเรอความงามอันดับหนึ่งของดิฉันมาสิ นี่ รอเธอมาตั้งนาน เอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย มาแล้วไง นี่ ผลิตภัณฑ์บำรุงบำเรอความงามอันดับหนึ่งอุ้ย ยังไงนะเนี่ย จะทำแล้วนะ นี่คือเคล็ดลับสุดยอดที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน เก็บ มากว่าพันปี สูตรลับความงามของดิฉัน อุ้ยได้ไม่ได้น้ำเปล่าๆเลย เฮ้ย ไอ้นี่ยังไม่เสร็จนะเนี่ย เออ เคล็ดลับต่อไปฉันจะนอนพักผิวแต่ว่าต้องนำผลไม้นั้น มาพอกที่หน้าและผิวของฉัน เอาเลยแม่บ้านช่วยหน่อยนะ ผลไม้แต่ละอย่าง มีสรรพคุณที่แตกต่าง เงาะ ทำให้เรียนเก่งเพราะคือเงาะโรงเรียนคือเปลือกเงาะก็พอกได้แต่ว่าไอ้ ใครใครใครเม็ดเข้าไปในเปลือกอะเดี๋ยวก่อนเข้าเข้าตาแล้วแต่ไม่เป็นไร หลังจากเรา พอกผลิตภัณฑ์และผลไม้สูตรพิเศษแล้วเราจะต้องนอนพักต้องพักเป็นเวลา แปดสิบปี เดี๋ยวก็สวยแล้วเดี๋ยวก่อนดินอนพักก่อน เดี๋ยวค่อยคุย เฮ้ยไอ้ ครบกรรมวิธีแล้วนะเนี่ยแปดสิบปีผ่านไป <laughs> ฉันต้องไปล้างตัวแล้ว แล้วเดี๋ยวมาดูผลกันว่ามันจะเป็นยังไง ฉันจะต้องไปล้างตัวล้างหน้า ล้างตัวก่อนนะ ทำไม แม่บ้านช่วยด้วย Oh no! ทำไมฉันถึงเป็นแบบนี้ ทำไม ทำไมฉันถึงเป็นแบบนี้ เออ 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 แม่บ้านฉันเป็นอะไร ช่วยด้วย แม่บ้าน อันนี้ไง อันนี้อันนี้อะไรเนี่ย ฮะ ใบวินิจฉัยโรคเฮ้ยนี่ ไปหาหมอตอนไหนเนี่ย งงมากเลยก็อยู่ด้วยกันไปหาหมอตอนไหนเดี๋ยวก่อนนะ ผลตรวจโรค จากผลการพิสูจน์ชิ้นเนื้อ ปรากฏว่าคุณมด ป่วยเป็นโรคแพ้ใจ เพราะคุณไม่พอใจในรูปร่างหน้าตาของตนเอง เดี๋ยวใครเปิดเพลง ฮะ เพลงแพ้ใจด้วยแพ้ใจนี่ชื่อโรคนะเนี่ย นี่ฉันต้องเป็นอย่างนี้ไปตลอดเลยเหรอฮะ คือคืออยากรู้มากเป็นเพราะอะไรเนี่ยสรุปแล้วฮะ โอ้ย แต่เป็นเพราะอะไรก็ช่างเหอะเรารู้แล้วแหละ โอ้ชีวิตมีขึ้นมีลงอ่ะ ดำได้ก็ขาวได้ดิเอ้ยนี่ โชว์ให้ดูไหมล่ะ ตอนนี้พอใจในตัวเองแล้ว เดี๋ยวก็ขาวโถเอ้ย เดี๋ยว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  ละครจบแล้วแต่ชีวิตยังไม่จบอ่ะเนี่ย ล้างกี่วันจะหมดเนี่ยฮะ เอาไง ไม่มีใครช่วยล้างเลยด้วย เพราะถ่ายเสร็จทุกคนกลับบ้านหมดเลย